ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันต่อนะคะว่าหนทางเจรจาระหว่างแกนนำกลุ่มเสื้อแดงกับรัฐบาลจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะคุณสุภเกียรติคะ
อ๋อเฉพาะช่วงในขณะนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันเป็นไปได้ผมผมปรากฏว่าคือวี่แววของการจะเกิดการเจรจาเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ ครึ่งสัปดาห์หลังของสัปดาห์ที่แล้วมา ทำท่าจะดี มีสัญญาณหลายๆอย่างที่ชี้ให้เห็นว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะเกิดการเจรจากัน แม้กระทั่งคณะกรรมการมนุษยชนที่เข้าไปปรึกษาหารือกับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในค่ายทหารเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาณที่ บ่งชี้ว่าน่าจะเกิดการเจรจากันได้แล้วแต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จครับเพราะปรากฏว่าเกิดการตั้งเงื่อนไขกันทั้งสองฝ่ายเลย อย่างนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสื้อแดงนั้นจะต้องอยู่ในกรอบที่ดี ก็คือถ้าอ่านความหมายชัดๆก็คล้ายๆจะบอกไกลๆว่าให้สลายตัวไปซะก่อนสินะส่วนทั้งฝ่ายเสื้อแดงนั้นก็รู้สึกจะตั้งเงื่อนไขตั้งท่าเอาว่าเอคู่เจรจานั้นก็ควรจะเป็นแกนนำของฝ่ายตน คือหมายถึงคุณณัฐวุฒิหรือคน คุณจตุพรพรหมพันธ์อะไรทำนองเนี่ย คือต้องคือเป็นการคล้ายๆกับบอกไกลๆแม้ไม่เอ่ยขึ้นก็คือว่ายกนี้ต้องไม่ใช่ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ลักษณะนี้ก็ต้องตั้งเงื่อนไขอีกว่าท่านนายกทักอภิสิทธิ์นั้นต้องมาเอง แล้วจะต้องตั้งเงื่อนไขโดยบิดพลิ้วไม่ได้ว่าจะต้องยุบสภาถึงจะเจรจากันได้ ลักษณะนี้ก็จบกันเลยครับ ซึ่งเมื่อเมื่อเมื่อมา มองดูสภาพทั่วไปของประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งหดหู่นะครับผมจะบอกว่ามีปัจจัยหลายอย่างที่ไม่ได้ความเลยอาทิเช่น ระบบรัฐสภาของไทยเนี่ย ทั้งสภาสูงและสภาผู้แทนของราษฎรของเราเนี่ย เรียกว่าอยู่ในลักษณะที่น่าจะอยู่ในลักษณะที่ทำงานไม่ได้อะ น่าจะเรียกว่าล่มสลายเหลือเกิน ก่อให้เกิดความเสื่อมศรัทธาต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีระบบรัฐสภาเป็นอย่างยิ่ง สำหรับฝ่ายบริหารรัฐบาลนั้นนะครับ ปรากฏว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นไปไม่ได้ รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงที่มาจากหลายๆพรรคต่างคนต่างอยู่เวิ้งว่างเวิ้งว่างไปกันใหญ่กันโตเลย ซึ่งก็ต่างคนต่างไปคือทำท่าคล้ายๆว่าไม่ได้ปรึกษาหารือเพื่อจะกำหนดแนวทางร่วมกันแต่อย่างใด แต่สำหรับฝ่ายตุลาการนั้นผมบอกว่าในวงการคนทั่วไปแล้วก็เกิดความรู้สึกเคลือบแคลงใจอย่างยิ่งซึ่งเขาไม่แสดงความรู้สึกมา ยิ่งมาเพิ่มด้วยการบริหารบุคลากร ล้มเหลวทั้งทั้งการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจทหารและข้าราชการทั่วไปซึ่งมีมากมายในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยและกรมตำรวจและทหารบางส่วนแต่เขาไม่พูดกันซึ่งคือมาโผล่ที่กรมตำรวจนี่แล้วนอกจากนั้นแล้วยังมีอีกหลายหลายอย่างอาทิเช่นการคอร์รัปชันก็ดีหรือการบอกว่าการใช้กฎหมายที่ว่าสองมาตรฐานแต่บอกว่าไม่ใช่แต่ว่าฝ่ายหนึ่งนั้น ปิดท่าเรือกรุงเทพก็ได้ไม่เป็นไรหยุดเดินรถไฟก็ได้ไม่เป็นไร คณะกรรมการสหภาพทั้งหลายท่านก็ยังอยู่สุขสบายดีโดยไม่ต้องไปเอ่ยถึงการปิดสนามบินแล้วเป็นยังไงบางยังอยู่การระเบิดตามแต่ถ้าเอาอุจจาระสัตว์ไปปาบ้านนายกเนี่ยต้องจับรวมอย่างรวดเร็วขังตารางมันซะสิบวันอย่างรวดเร็วอันนี้ก็อยู่ในความคลางแคลงใจ ผมว่าเราต้องมาร่วมกันคิดนะครับ ตั้งสติให้ดี ว่าถ้าลักษณะอย่างนี้แล้วต่อไปเนี่ยมันเสี่ยงต่อการที่ใครคนหนึ่งที่ถือปืนเนี่ยจะถือโอกาสเข้ามากวาดล้างอ้างความไม่สงบเรียบร้อยของประเทศไทยจัดการบ้านเมืองสมัย
ค่ะมาทางมุมของคุณบุญกลมกันบ้างค่ะมองอย่างไรคะ
คือผมว่าการเจรจาก็ถือว่าเป็นแนวทางสันตินะที่ทุกฝ่ายผมว่าคนไทยทั่วประเทศเนี่ยต้องการเห็นการเจรจาให้มันเกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นแนวทางสันติเพื่อจะนำไปสู่
ค่ะ
ปัญหาในการแก้ไขของปัญหาของบ้านเมืองนะฮะแต่เท่าที่ดูเงื่อนไขสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรัฐบาลเองก็ตามหรือในส่วนของนปชหรือร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือแดงทั้งแผ่นดินก็ตามเนี่ยต่างฝ่ายต่างมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะคือต้องคือตั้งเงื่อนไขไว้สูงนะฮะในส่วนของคุณอภิสิทธิ์แน่นอนในฐานะที่ตัวเองมีอำนาจอยู่ในมือก็ต้องรักษาอำนาจไว้ไอ้การที่จะเจรจามันคงจะลำบากนะฮะผมอีกมองอีกการหนึ่งในส่วนที่การเจรจากันได้มันต้องมีคนกลาง ที่เท่าที่ดูคนกลางที่เข้ามาพยายามที่เข้ามามีบทบาทในขณะนี้ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติแต่ถามว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้รับความเชื่อถือ จากทุกฝ่ายหรือไม่ไม่ใช่รับความเชื่อถือจากรัฐบาลฝ่ายเดียวนะฮะแต่ต้องรับความเชื่อถือจากฝ่ายนปชด้วยเท่าที่ที่ดูบทบาทเนี่ยแน่นอนชัดเจนทางคุณทักษิณเนี่ยไม่รับแน่นอนเพราะเมื่อคืนก็พูดก็ก็พลอินเข้ามาก็บอกว่ารับไม่ได้เพราะว่ากรรมการสิทธินี่คือ เอ่อเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแต่ไปอยู่ในค่ายทหารแล้วก็แวดล้อมด้วยขุนทหารด้วยนายกรัฐมนตรีด้วยอะไรต่างๆมันเป็นภาพที่ดูไม่ได้เลยนะฮะ ผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากแต่ว่าถึงไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าไอ้ก็ยังเห็นด้วยนะฮะถ้าหากจะมีการเจรจาเกิดขึ้นแต่ณวันนี้มันอาจจะมีปัญหามีการตั้งป้อมมีอะไรอยู่แต่ว่าถ้าหากสู้กันต่อไปสักยกสองยกแล้วก็เห็นถ้าไม่ดีก็อาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็อาจจะหันมาหันมาเจรจากันก็ได้
คุณประเดชนะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะในมุมนี้ค่ะ
ผมก็ยังยืนยันในในในแนวคิดที่ว่า ถ้าทุกคนยังมีชนักเป็นรูปคดีติดหลังอยู่การเจรจาไม่เกิดนะฮะเพราะการเจรจาเนี่ยจะนำไปสู่อะไร ขณะนี้ได้มี มันขาดความจริงใจในการเริ่มการเจรจา เมื่อฝ่ายรัฐบาลบอกจะส่งคุณกอบศักดิ์ ฝ่ายเสื้อแดงเขาบอกก็หัวเราะ กอบศักดิ์ใคร นะเป็นระดับไหนของ ของรัฐบาลเป็นใคร เขาก็ส่งคนก็หมอเหวงมา ถ้าทาบกันไปแล้วเนี่ยหมอเหวงยังถ้าเทียบต่อเทียบหมอเหวงยังชั้นสูงกว่าคุณกอบศักดิ์ เพราะหมอเหวงก็คือหนึ่งในสี่ในห้าของระดับแกนนำแต่คุณกอบศักดิ์ อาจจะอยู่ไกลกันนั้นในพรรคประชาธิปัตย์นะ มันก็คือการ เริ่มต้นเลยว่า ถ้าเหมือนเป็นพิธีกรรมทางการทูตก็คือว่าเมื่อประมุขของประมุขประมุขของประเทศหนึ่งมาประเทศนี้ต้องเอาประมุขไปรับ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีมานายกรัฐมนตรีก็ไปรับอธิอธิบดีมาอธิบดีก็ไปรับแต่พอเริ่มต้นประชาธิปัตย์เริ่มต้นโดยการส่งคุณกอบศักดิ์ มันก็ ทุกคนก็หัวเราะว่านี่คือ เรื่องการช่วงชิง ความนิยมจากมวลชนเท่านั้นเอง คือแบบพร้อมเจรจา ในขณะพร้อมเจรจาก็ก็บอกกล่าวกับพวกเขาเลยว่ากูไม่เจรจา เพราะถ้าจะจะเจรจาจริงๆก็บอกขอส่งคุณชวนหลีกภัย อ้าวอย่างนี้ชัดเจนต้องการเจรจาแน่นอน ทางนี้ก็ต้องตรวจสอบกันเรียบร้อยเลยว่าจะเอาใครดีระดับคุณชวนมาแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ ซึ่งอดีตนายกเหมือนกันถ้าแบบนี้เขามองเห็นว่าจริงใจในการเปิดเกมเจรจา ถูกไหม แต่การที่ยื่นมานี่มันเห็นมันเห็นชัดเหมือนเราไปซื้อที่ดินแปลงหนึ่งที่ถนนสุขุมวิท ราคาที่ดินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ประมาณแสนกว่า แสนแสนเออเราว่าสักสองแสน แต่มีคนถามว่าจะขายไหมบอกผมขายแต่ขายเก้าแสน โอเคไม่ได้ปฏิเสธการซื้อขาย ผมขายครับขายเก้าแสนบวกมาเกินเลยสามเท่า ไอ้นี่คือการ ตอบไม่ไม่ตัดไม่ตีแต่บอกเป็นทางบอกอย่างมีชั้นเชิงว่าไม่ขายครับ ก็เหมือนกัน การที่จะปัดบอกส่งคุณเก่าศักดิ์มาเนี่ยเสื้อแดงก็รู้ทันทีว่า เอ็งหลอกกู ไม่ใช่เขาก็ส่ง หมอหมอเหวงมาซึ่งมันก็ไม่ได้ผลแล้วจะเป็นใครอีกอะที่พูดถึง เออ
ดรอมรา พงศาพิษกรรมการสิทธิ์
เออ มันไม่ใช่การเจรจาใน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 ฐานะเช่นเช่นนี้จะต้องใช้คนที่มี คุณค่าเหมาะสมกับราคาของของการสู้รบในหรือบรรยากาศในขณะนั้น เนี่ยไม่ใช่ส่งแบบนี้มาอันนี้ก็ยืนยันว่าไม่ประชาธิปัตย์ขาดขาดความจริงใจในการนำเสนอ แล้วพอฝ่ายคุณชัยชิดชอบ จะเอารัฐสภามาแก้ปัญหา การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อธิปไตยประชาธิปไตยเนี่ย ชาติ ต้องถูกปกครองโดยระบอบรัฐสภา รัฐสภาคือที่มาของการรวมศูนย์ในการสร้างในการพัฒนาประเทศแก้ไขปัญหาประเทศเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ รัฐสภาคือผู้ควบคุมกลไกหรือนิติบัญญัติของรัฐ เพื่อนำไปสู่การสมานฉันท์ของคนในชาติ แต่เมื่อเราไม่ใช้ระบบรัฐสภาคุณชัยเนี่ยซึ่งเป็น เป็นประธานแล้วก็อยู่ในฝ่ายที่เป็นพรรคของเขาเนี่ยอยู่ในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล คุณชัยก็บอกอยากจะให้รัฐสภาเป็นผู้แก้ปัญหาไปปัดเป็นเศษทันที เราก็กำลังจะเห็นกันว่า ประชาธิปัตย์ต่างหากในฐานะผู้กุมอำนาจในปัจจุบันและในฐานะคนที่จะสูญเสียอำนาจถ้ามีการเลือกตั้ง ในในอนาคตเพราะรู้ว่าเสียงสู้ยังสู้เพื่อไทยไม่ได้ประชาธิปัตย์ก็จะต้องการจะโฮนเวลาหรือรักษาเวลาในการเป็นรัฐบาลเนี่ยไว้ให้นานที่สุดเพื่อหวังว่า อาจจะมีปาฏิหาริย์บางประการเกิดขึ้นในช่วงก่อนถึงวันเลือกตั้งปีหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์สามารถจะเข้ามาคุมเสียง ของ สภาผู้แทนจำนวนมากไว้ได้อาทิเช่น มีกลุ่มหนึ่งแตกแยกออกมาจากพรรคเพื่อไทยออกมากลายเป็นอีกพรรคหนึ่งสะสมกันอยู่และเมื่อบวกกันแล้วจะมีคะแนนมากกว่าแกนหลัก ของคุณทักษิณ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เรื่องนี้จะไม่ไม่มีวันยุติลงได้เลยถ้าเผื่อพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ยังเอาการเมือง ของตัวเองเป็นหลักในการเข้ามาแก้ปัญหา เพราะว่ามันเท่ากับการเขาไม่ยอมรับการแก้ปัญหาใดๆทั้งสิ้นในฐานะที่ท่านเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว
ค่ะคุณวิทยานะคะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็โดยสรุปทั้งหมดเนี่ยนะครับประเด็นมันตกค้างอยู่นิดเดียวนั่นเอง ว่าผู้ที่ก่อปัญหานั่นน่ะ เป็นผู้ใดนะเป็นผู้ใดนะ คุณก็คิดกันเอาเองแล้วสองผู้ที่ก่อปัญหานั้นน่ะ ได้แสดงท่าทีที่จะสนับสนุนหรือส่งเสริมให้ มีการเจรจาเพื่อสันติกันหรือไม่ นะครับงานอย่างนี้มันไม่ใช่งานยาก ถ้าสมมติว่าคุณทักษิณมีปัญหา พรรคประชาธิปัตย์ เอาผู้บริหารสองพรรคคุยกัน ผู้บริหารกับผู้บริหารชนกันเลยตำแหน่งเท่ากัน มันไม่ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่คุณพูดแล้วคุณก็ต่อรองกันคุณทักษิณบอกให้เนรโทษให้ผมหน่อยตอนนี้บอกไม่ได้ผิดหลักกฎหมายคุณทักษิณบอกงั้นผมก็เข้าไม่ได้ทรัพย์สินก็ยึดไปแล้ว มันก็ต้องเริ่มพูดกันด้วยวิธีการอย่างนี้พูดด้วยวาจาเนี่ยมันดีกว่าพูดด้วยมวลชนแล้วพูดด้วยกระสุนปืน นะครับประเทศที่พังพินาศกันไปอย่างคุณเผด็จพูดอ่ะก็ตอนหลังมันไม่พูดกันมันเอาปืนยิงกันเลย นะฮะนี่กรณีอย่างนี้ก็แปลว่า ใครที่ก่อปัญหาคุณควรจะรีบลงมาแก้ปัญหาไม่รีบลงมารีบขึ้นไปแก้ปัญหาก็ได้ใครก็ตามนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะพักสักครู่ค่ะ